ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เราจะไปช้อปปิ้ง Central village ค่ะ ตอนนี้คือคนขับรถอะเทใจไปที่สยามพรีเมียมเอาท์เลท
คือมันโปรเหมือนกับว่าลดในห้างเพิ่มประมาณ 20%อ่ะ
เข้าไปในช็อปแล้วอะตัวเลือกหรือแบบอะมีให้เลือกเยอะ แล้วก็แบบใหม่ด้วยที่มึงบอกว่าไปเจอที่
อ๋อ
King Power แล้วมันยัง2,000กว่าบาทอยู่อะ
เออเออเออใช่
เออ นั่นแหละ อันนั้นรู้สึกว่ามันโอเค
ถึงแล้วนะคะ Central Village เราจะไปเริ่มที่การกินข้าวก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าหิวมากค่ะ
คือครั้งที่แล้วอะเรามาเราเดินไม่ครบใช่ไหม
ใช่ วันนี้ก็คือ
คือมาเดินแค่แบบประมาณครึ่งหนึ่งอะไม่แต่ถ้าใครอะอยากจะแบบเดินให้ครบอะต้องมาตั้งแต่
เช้า
ก็คือเขาเปิด10 โมงต้องมาเลย
<laughs> ใช่
10 โมงต้องมาเลยนะแล้วไล่ตามร้าน
ใช่
ของมันแบบว่า ไม่เก่าอ่ะ
ของมันอัปเดตอะ
เออของมันอัปเดตมันไม่เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไร outlet ทั่วไปเนาะที่แบบกองกองแล้วก็
คือเอาอะไรอื่นมันคือเหมือนเอาของตกรุ่นมาเราแบบมาลดอย่างเงี้ยใช่ปะ
ไปหาซื้อเอาเอง เออแล้วก็ไปคุยคุยเอาอะไรเงี้ย
ใช่
แต่อันนี้คือมีไซส์ เกือบทุกไซส์อ่ะแล้วก็ของก็แบบเปลี่ยนไปตลอดอันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปกินข้าวร้านซูชิฮีโร่
อันนี้จะมีข้าวหน้าแกงกะหรี่ไก่
มีอะไรอ่ะโอ้ยแกงกะหรี่ก็ดี
ข้าวหน้าแกงกะหรี่แซลมอน
เออ
ข้าวหน้าแกงกะหรี่กุ้งเทมปุระ แกงกะหรี่หมูทอด อุ๊ยอันนี้น่ากินจัง
ว้าวอันนี้
เอาข้าวหน้าแกงกะหรี่หมูทอดแล้วก็หน้าแกงกะหรี่กุ้งเทมปุระค่ะ
มาแล้ว
ดีใจ ดีใจ
ของมึงมาก่อน
อ้าว กินก่อนไหมล่ะแม่
<laughs> อุ้ยหน้าตาดีมากเลยอ่ะ ชิมดิ
ทำไมในรูปมันดูใหญ่กว่านี้อ่ะ
<laughs> เหรอ
อืม
แกงเขาให้เยอะนะ โอ้โหหน้าตาดีมากอ่ะ หน้าตามันดีนะ บ้างเอาไหมคะ อร่อย อร่อย โอเคกินเสร็จแล้ว วันนี้เรามีแผน ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะเดิน
มีแผนว่า หนึ่งรอบใช่ไหม
เดี๋ยวแล้วยังไม่ต้องซื้อเดี๋ยววนกลับมาอีกรอบนึงค่อยซื้อโอเคป่ะ
เอาให้ตายกันไปข้างหนึ่ง
<laughs>
เอาให้ตายกันไปข้างนึง
เดี๋ยวเข้าร้านแรกเลย
ที่นี่เหรอ อือหือ
<laughs> เริ่มตรงนี้เลย
อือหือมึง
เอาไว้ตรงไหนได้บ้างวะ
หรือเราจะผ่านกันไปก่อนเพราะว่าประชากรยังหนาแน่นอยู่
ดึง โอ้ย
ค่ะ เชิญค่ะ อันนั้นมันชุดนอน
อันนี้มันใหญ่อ่ะ
สีเหลืองก็สวยเนาะเหมือนผาไหมแต่จริงๆก็อยากได้นะชุดนอนอะ
ยาว
ชุดนอนแบบมิดชิดน่ะ
ขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนนะคะสรุปได้กี่ตัว
สองค่ะ
เหลือแค่ตัวละเท่าไหร่อ่ะ
ไปจ้าลุยต่อจ้า
โอเค เดี๋ยวเราไปไหนต่อ
ไม่รู้ค่ะ รู้แค่ว่าต้องเสียเงินอีกแล้วอะ
<laughs> คือโปรมันดีมากอ่ะ
แล้ว มันอยู่ที่ว่าจะเสียให้กับร้านไหน
ไม่มันอาจจะเป็น feel แบบว่าหมดหน้าฝนเกี่ยวไหม เพราะว่ารอบที่แล้วที่เรามาเดือนที่แล้วอ่ะ มันยังไม่ลดเยอะขนาดเนี้ยอ่ะตาไปที่
ใช่ Cosmetic Company Store
มีอะไรบ้างยี่ห้อเนี้ย
อืม
สรุปออกมาจากช็อปเมื่อกี้ไม่ได้อะไรเลยไม่ตอบโจทย์อ่ะต่อไปไปต่อที่ไหนดี
ใช่ เสื้อยืด
จริงๆยี่ห้อนี้เขาดัง หรือว่าจะซื้อกางเกงไปให้สามีดีอุ้ยน่ารักอ่ะใส่ง่ายถอดง่ายอันเนี้ย
เพราะเราจะดูเสื้อคู่ตินตินใส่กับคู่กับตินติน
ไปดู เดี๋ยวพาเดินไปดูรองเท้า
คล้ายๆสี rose gold ป่ะ
แต่ต้องซื้อ2คู่ด้วยสรุป ก็ไม่ได้อะไรเพราะว่า
สรุปก็ไม่ได้ ใน IG ถูกกว่า
บ้าทุเรศเสียใจมากอ่ะ
คือมันมีแต่แบบคอลเลกชันฤดูหนาวไงแล้วคิดดูว่าเมืองไทยมันหนาวไหมอะ
เมืองไทยมันหนาวไหมอะ
เอาจริงถ้าจะให้หนาวอะที่บ้านนะเปิดแอร์20หนาวอยู่นะ
ใช่
คือตอนเนี้ยที่เนี้ยลดทุกสิ่งทุกอย่างลดเยอะมาก
ที่ไม่จำเป็น <laughs> แต่ไม่จำเป็น
ใช่ที่ซื้อไปแล้วไม่รู้เอาไปทำอะไรอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปต่อ
ใดๆคือ Max Mara 90%
ว่าลดแล้วก็ยัง
แพงก็ยังแพง
หลักเท่าไหร่
ก็คือตัวเป็นหมื่นลด 90% ก็เหลือพัน
หมื่นนี่คือไม่ใช่หมื่นเดียวนะหลายหมื่นด้วยมึงอยากเข้าไปดูใช่ป่ะ
สองซ้ำ ใช่ และคือเราจะมุ่งเน้นไปที่ 90% เท่านั้น
<laughs>
ไป 14,000ลดเหลือ 1,400
ไหนดูดิไหนดูดิ ราคาก็ถือว่าเหมือนแบบไม่ได้ถูกมากแต่ก็
แต่ก็แพงมาก
ลดแล้วก็คือลดแล้ว เดี๋ยวไปต่อที่โค้ดแล้วกัน
ต่อที่ไหนคะ ตรงข้ามกันเลยเนาะ
ใช่ลดถึง 50%
ไม่พอสำหรับเรานะ 50%
เขาจะลดอีกหรือเปล่าประเด็น เมื่อกี้นี้ร้านโค้ดลด50ราคาก็ดีอยู่นะถ้ามันลดเยอะกว่านี้ก็คือคุ้มเลยอ่ะไม่ต้องไปีต่างประเทศเลยอันนี้อยู่ที่เคสเปซนะไปเดี๋ยวเขาไปดูกันว่ามี
ก็คือคงด เราแวะทุกที่
อุ้ยกระเป๋าน่ารักอ่ะ ดูข้างในดีกว่า อุ้ยเลิศใส่บัตรได้อีก สีน่ารักด้วย
ลายเดียวกันแค่คนละสี
แต่มันใส่เหรียญได้น้อยดูดิ
คนเราทำไมต้องพกเหรียญเยอะอ่ะ
อ้าว
เป็นพวงกุญแจได้อะไรได้ มันเหมือนเป็นอะไรที่แบบกวักมือเราเรียกว่า
แต่อยากได้แบบว่า feel แบบว่า
อยากกลับบ้านด้วย
<laughs> สรุปเดินมาได้2 ชั่วโมงแล้วยังไม่ได้อะไรเลยนะ อยากได้อะไรสักอย่าง
<laughs> เสียใจ
<laughs> อยากใช้เงินน่ะ <laughs> ไปต่อ ตอนนี้นะคะ ก็เดินมาประมาณสัก3 ชั่วโมงแล้วสำหรับความรู้สึกของคนท้อง6 เดือนเนี่ย เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก
เหนื่อยจนอยากกลับบ้าน <laughs> เหนื่อยจนไม่อยากขับรถ แต่ก็ต้องไปต่อเนาะอ่ะเดี๋ยวรอดูว่าคุณเอฟเขาจะได้อะไรกลับมานะคะ
คือจะเอาแล้วแต่ฟองน้ำไม่มี
ห้องน้ำคือ
ฟองน้ำตรงเนี้ย
<laughs> ฝรั่งไงมึง
แล้วคือกูฝรั่งเหรอ <laughs> ไม่ใช่ฝรั่งคือถ้าไม่ได้อ่ะก็คือยังกลับไม่ได้
<laughs> ใช่
โอเคปะ
ถ้าไม่ได้ก็กลับไม่ได้ เพราะว่ามันเสียความรู้สึกอะ
ต้องไปต่อแล้วแหละจุดๆเนี้ย2 แถม 4 ไปเถอะ
กางเกงตัวนั้นน่ารัก ดูดิ น่ารักปะอะไรนะ ซื้อ2แถม4
ซื้อ6ชิ้นจ่ายแค่2ชิ้น
อือฮึ อ๋อ
แล้วเขา
อ่ะเดี๋ยวเราแนะนำร้านหน่อยดีกว่า คือร้านเนี้ยนะ มีโต๊ะเยอะมากแต่ว่าเวลามองออกมาจากหน้าร้านมึงเห็นโต๊ะไหม
ขนของ
ไม่เห็น คือโต๊ะเยอะมากแต่มองไปมองมานึกว่าขาย เฮ้ยหรือเขาขายโต๊ะวะ กูเริ่มสับสนแล้วเนี่ย และไม่ได้เลย เตรียมถุงมาใหญ่มากค่ะ เตรียมถุงมาใส่เสื้อผ้าค่ะลดโลกร้อน อีดอกไม่ได้อะไรเลย เฮ้ย กูรู้แล้ว กูได้แล้ว วาโก้เลยค่ะ มึงให้กูเดินจนเหนื่อย แล้วก็วนกลับไปที่นารายาร้านแรก ซึ่งตอนเนี้ย กูเดินมากูได้กางเกงในตัวเดียว แล้วคือกูหมดแรงจะไปดูนารายาแล้วอะ ไปนารายาแล้วรีบๆ มาค่ะ มาที่จุดเริ่มต้นนะคะ เปิดให้ดูหน่อยว่าใส่มือถือใส่ตังค์ได้เท่าไหร่
ถามว่าตอนนี้มีตังค์เท่าไหร่ก่อน
<laughs> ไม่มีช่องอะไรเลยเหรอ
มี
เฮ้ย นี่ตัวอย่าง เอานมเหรอลูก <laughs> โอ้ยน่ารัก แต่คือใส่อะไรไม่ได้นะตรงเนี้ย เอาไหม ซื้อไหม 260 บาท ลด 80% เหลือ 52 บาท <laughs> เอาไหม มึงดูดิมึงควรซื้อ
คิด
มึงควรซื้อ <laughs> เออ
ไม่มีลูก
กูเอาใบนี้แหละ แล้วก็เอาใบนั้นด้วย โอ้เหนื่อย
กว่าจะเยอะเลยยาก
เดินจนเซลลูไลท์ตายมาแล้วเนี่ย เย้ทุกคน ตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็วันนี้สรุปว่าไปเดินตั้งแต่ประมาณบ่ายโมง แล้วก็กลับมาทุ่มหนึ่ง เป็นเวลา 5 ชั่วโมง ได้ของมาแค่ 2 ชิ้น นี่กกน.แล้วก็กระเป๋าปุ๊กกะปิกกะปิกกะปุก รวมราคายังไม่ถึง 300 บาทเลย แต่ว่าค่าข้าวที่กินไปนี่ก็จะ 500 แล้วนะ โอเค ไปแล้วนะคะทุกคน ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้าชอบ แล้วก็ช่วยกด Subscribe ด้วยนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย